เมื่อคนเราไร้จิตสำนึกไม่มีหัวคิด มันก็เป็นแบบนี้ครับ มีแต่คำเตือน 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 มีแต่คำเตือนเต็มไปหมดครับผม คำเตือนเต็มห้องน้ำ เพราะว่าคนเรามันไร้สมอง จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสามัญสำนึกนะ เรื่องพื้นฐานทั่วไปมันคิดเองได้นะ จริงๆเขาไม่ต้องมาติดป้ายแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องติดป้ายแบบนี้เลยนะครับ คุณควรจะรู้นะครับ ว่าคุณควรทำอะไรได้ควรทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสามัญสำนึกนะครับ อย่าให้ติดทำไมต้องมาติดป้ายแบบนี้เยอะเพราะว่าอะไรเพราะคนเรามัน ไร้จิตสำนึก ช่วยๆกันครับ เพื่อสังคมที่มันดีนะ ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกัน